ใหม่ glowx Fiber Fit ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรกในเครือ Dr.Jill สัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการรวมไฟเบอร์และจุลินทรีย์ชั้นดีไว้ในที่เดียว ครั้งแรกในไทยของนวัตกรรม Four Synergist เพื่อการ diet อย่างถูกสุขลักษณะ ผสานสี่พลังการทำงานร่วมกัน Soluble Fiber ตรงเข้าจัดการลดการดูดซึมไขมันและน้ำตาล Insoluble Fiber ช่วยขจัดสิ่งตกค้าง เพื่อการขับถ่ายคล่องตัว พรีไบโอติก อาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ ช่วยดูดซับสารพิษ ปรับสมดุลทางเดินอาหาร โปรไบโอติก เพิ่มจุลินทรีย์ชั้นดี เพื่อการขับถ่ายที่สมดุล ร่างกายแข็งแรง ผ่านการศึกษาค้นคว้าโดยทีมผู้เชี่ยวชาญระดับโลก และได้รับการเผยแพร่ในวารสารวิชาการ ระดับนานาชาติ จัดเต็มให้คุณเลือกถึง สาม รสชาติ รส Mixed Fruit Punch สดชื่นกับรสพันช์อร่อย หอมหวาน กลิ่นมะขาม อร่อย ดื่มง่าย ได้รสมะขามเต็มๆ กลิ่นเลมอนและมานูก้าฮันนี่ หอมอร่อย เปรี้ยวหวานลงตัว ตัวช่วย diet อย่างถูกสุขลักษณะ ดูแลหุ่น ดูแลรูปร่าง ดูแลสุขภาพ GlowX Fiber Fit สองนี้เลย